คุณเนี่ย
ทำไมอะครับ
เริ่มก็เอาเลยเหรอ
ก็สูตรไง
สูตรอ่ะก็สูตรก็ถูกครับสูตรก็ถูก แต่ข้างหลังใช่สูตรเปล่า
สูตร ทำไมอ่ะ
อ่ะจริงๆนะ
โป๊เหรอ
หรือว่าพี่โถม นี่ก็
ห่วงเหรอ
แค่เปิดเพลงสองเพลงแรกก็เอาเลยนะครับ
ก็นี่มันแค่ออเดิร์ฟเท่านั้นแหละ
ออเดอร์เท่านั้น
อืม
อ่ะเป็นไงเมื่อกี้ชอบไหมครับ
โอเคได้ไปดี
ทั่ว ทั่วอะไร ทั่วทั่วสายตา
อ่าทั่วหอทั่วหอ
ทั่ว ถูกต้อง ไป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 
พ่อแม่ยังไม่ห่วงเท่านี้เลย
โอเค
มันแค่แฟชั่นคิดมาก
ผมคิดมากไปเองแหละ
อ่ะ
ชอบมันใหญ่สองสาม เฮ้ย เบาไปปะ
ลองถอดเอียร์ก่อนไหม
เบาไปเยอะเลยไม่ได้อ่ะอย่างเงี้ยผมเสียใจนะ
ให้เขาเก็บแรงไว้ก่อนโชว์ตั้งหลายโชว์
อ่ะผมขอสุดท้ายได้ไหมสุดท้ายเลยสุดท้ายได้ไหม
ได้ไหมครับ
อ่ะอันนี้คือนี่คือต่ำสุดนี่คือสูงสุดผมลดให้สองลดเลยเนี่ย ได้ไหมเป็นอ่าห้าทุกคนดูนะหนึ่งสองสาม
คือเราไม่จำเป็นต้องทำอะไรที่มันยากขนาดนั้น ชีวิตอะมันยากอยู่แล้วไม่ต้องหาอะไรให้มันยากเพิ่มเติม
แต่ทุกคนเก่งดีนะ
โอเค
ชอบ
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 ชอบทุกคนเลยเหรอ
ชอบพี่ นี่คือสิ่งที่คนต้องการใช่ไหมครับ
อ่ะ ผมว่าตอนเนี้ยทุกคนพร้อมแล้วแหละ
พร้อมไปไหน
อ้าวจะหยุดแค่นี้เลยจะไม่ทำอะไรแล้ว บอกชอบปุ๊บหยุดเลย
อ่ะ แฟนคอนก็ต้องมีเพลงอะเนาะ ซึ่งเพลงต่อไปเนี่ย ผมขอโละเสื้อตัวนี้ทิ้งได้ไหม เอาเอาออกได้ไหมไม่ชอบตัวเนี้ย
ก็ปกติก็เชื่อฟังอยู่แล้วก็ทำก็ได้
ฮะ
เตรียมเสื้อไว้เหรอ
ไม่มีนะไม่ได้เตรียม เอ้า
โอ้โหมา
โห
เลยเนี่ย
ตกใจ ขอถอดเสื้อได้ไหมครับ
อ่าอ่าอ่าเพื่อความ เพื่อความสบายใจของ partner
พอไหมครับ หรือกูต้องวอร์มเสียง
โอเค
เพลงต่อไปเป็นเพลงที่พวกเราสองคนชอบมากๆ แล้วก็คิดว่า เวสตี้หลายๆคนน่าจะทายถูกครับว่าเป็นเพลงอะไร
ซึ่ง การที่เราเลือกเพลงมามีจุดลิงก์อยู่แล้ว แต่ผมอยากให้ทุกคน ฝ่ายเอาเอาเอง
ได้ จำยังอ่ะ
อาจจะ ยังไงครับ
ไปดูเลยครับว่าเป็นเพลงอะไร
ไปดู